มี The First Ultimate Big Fan
ครับเดี๋ยวมีใช่ไหม
มีครับเล่นได้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้แฟนรายการ The First Ultimate
ไปไหนอ่ะ
บาหลี
ไปเที่ยวพี่เต๋าที่บาหลีเหรอ
บาหลีใช่
โอ้โห อันนี้คือของแท้เลยนะ คือ
The First Big Fan
big fan เลย
ที่แบบปีนี้คือออกนอกประเทศปกติ Big Fan อยู่ในประเทศใช่ไหมครับ
ครับ คือปกติรายการเราจะมี big fan ที่ให้พิธีกรพี่เต๋าบ้างผมบ้างหรือคนอื่นๆอะไรเงี้ย
ใช่ ปาเพชรบ้างใช่
ไปพาแฟนรายการไปเที่ยวผมไปหัวหินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ออกต่างประเทศไปบาหลี
ใช่ครับ อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ใช่ครับ
ฟรีหมดเลยนะ
ทุกอย่างฟรี
ครับผม
เข้าไปเล่นได้ในรายการ
ครับผมที่เพจ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ใช่ครับเพจ Facebook นะครับเข้าไปติดตามได้
ใช่ครับ ง่ายเลย
ใช่แล้วก็เขียนวงเล็บเลยแฟนคลับเต๋าแฟนคลับเต๋า
นะฮะ จริงเอาจริงๆนะคือมันง่ายมากทุกคนอันนี้คือผมไม่อยากจะ
<laughs>
spoil นะแต่ผมอะก็แบบว่าเฮ้ยคนมาถามผมว่าอยากไปอยากไปอยากไปแค่เล่นเกม
ใช่
คือบางคนไปแล้วเขาก็ได้ไปอีกไปแล้วก็ได้ไปอีกเพราะว่า
เอามาเล่น
เขามาเล่น แล้วเขาเล่นตอบถูกแค่นั้นบางทีถามว่าเต๋าเศรษฐพงศ์กินอะไรในรายการคุณก็ไปดูว่าพี่เต๋ากินอะไรสมมติกินส้มตำคุณก็ตอบส้มตำแค่นี้ มันง่ายมากๆนะครับแต่ว่ากติกามันจะมีเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าเข้าไปดูแค่นั้นเอง
ใช่ ครับ ใช่ บาหลีเลยนะเที่ยวฟรีด้วยนะ
ครับผม
แฟนคลับผมห้ามพลาดนะเพราะผมไปเป็นพิธีกร เพราะฉะนั้นมันต้องมีแฟนคลับเต๋าไว้บ้างบาหลีบาหลี
นะจะได้ไม่เสียชื่อนะ
ใช่ใช่ใช่ เล่นได้จนถึงสิ้นเดือนนี้พฤษภาเข้าไปได้เข้าไปในเพจได้เลย
ครับครับผม บินวันไหนเผื่อเขาว่าง
มิถุนา
ช่วงปลายไหมปลายมิถุนา
ประมาณ มิถุนาใช่ครับ
ประมาณมิถุนาประมาณมิถุนา
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะโอเคพี่เต๋านะฮะก็วันนี้พี่เต๋ารู้สึกไงบ้างเดินทางมาตั้งแต่เริ่มต้นบ่ายสองเห็นมาแต่เที่ยงแล้ว
ใช่ วันนี้มีความสุขมากครับวันนี้ได้เจอแฟนคลับนะครับหลายๆคนเลยเซอร์ไพรส์มากหลายๆคนก็ไม่ได้เจอนานมากแล้วมาวันนี้ก็แบบรู้สึกเฮ้ยคิดถึงอะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันนานมากๆเพราะว่าเราก็อยู่ในกองละครเนาะแล้วก็ช่วงหลังๆมาอีเวนต์เราก็มีแต่ออนไลน์ มีแต่แบบ ไม่ค่อยได้ไปเจอแฟนคลับข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะได้เจอกันในแค่ในโซเชียลมีเดียแค่นั้นเองในคอมเมนต์ในอะไรเงี้ยในไลฟ์อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มาเจอตัวเป็นๆแบบนี้นานมากแล้วก็ดีใจมากที่เขาสละเวลามา
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่บ้านด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ป้าติ๊งป้าตุ๊ป้าตุ๋ยนะครับ
ครับ
พี่ติ๊กนะครับน้องเจนะครับเพื่อนน้องเจนะครับพี่อุพี่ดานะครับก็มาเป็นกำลังใจให้วันนี้ก็วันเกิด ครบรอบ25 ปีของผมนะ
25
25 บวก 10นะฮะ
บวก 10ครับผม
ก็ ดีใจมากครับแล้วก็ ผมไม่คิดเลยว่าจะอยู่วงการมาได้นานขนาดนี้เพราะตอนเข้าบ้านเองมาก็รู้สึกว่าแบบ ยังไม่เห็นภาพว่าแบบจะอยู่ได้นานขนาดนี้อะไรเงี้ย
ครับผม
จะอยู่มาถึงได้นานขนาดนี้ก็เพราะว่ามีแฟนคลับจริงๆนะครับก็ถ้าไม่มีแฟนคลับก็คงไม่มีผมในวันนี้ผมก็คงไม่ได้งานเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนคลับที่ช่วย
นะครับผม ครับผม
support ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกันไปเม้นอะไรเงี้ยให้ลูกค้าเห็นเราจะได้แบบมีงานต่อไปเรื่อยๆครับก็พยายามอย่าเดินพยายามจะ
ครับผมนะครับผม
หากิจกรรมนะครับต่อไปในอนาคตว่าแบบอย่างทริปไปเที่ยวอย่างทริปต่างประเทศหรือในประเทศเงี้ยถ้าแฟนคลับอยากไปก็อยากจะเดี๋ยวพยายามจะจัดบ่อยๆนะครับจะได้มาเจอกันแล้วก็คิดในราคาไม่แพง
ครับผม
ไม่เอากำไร
<laughs> นี่ไงไปนี่เลยไปเรือเลย
เน้นราคาทุน ไปเรือเลย
ไปเรือเลย
เรามีสปอนเซอร์แล้วนี่
ครับผม
เผื่อไปจัดทริป
50%นะมีคนถ่ายไว้เต็มเลยนะ
เยอะใช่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 
ใช่ใช่ ครับผม
คุณก็ไปกับผมด้วย
ว่าผมซื้อเลยอ่ะ ได้ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่สละเวลามานะครับขอบคุณมากๆ Thank you very much for coming อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่
all the way from Hong Kong เลยแล้วก็มี
ครับผม
big cake surprise ด้วย
นี่
Thank you very much and Edwin thank you
นะครับผม
his new fan from Hong Kong
เย้ พี่เต๋ารักแฟนคลับไหมครับ
รักที่สุดในโลกครับผม รักมากๆ
แฟ นคลับทุกคนรักพี่เต๋าไหมครับ โอ้โห
ชื่นใจ
ชื่นใจแล้ว
จะร้องอะไร
เอาโอเคนะครับผมถ้างั้นก็ช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่เต๋าด้วยนะครับที่เชิญเพชรนะครับผมมา
ใช่ ขอบคุณน้องเพชรด้วย
ครับผมว่าพี่เต๋า
ติดต่อมาคือน้องเพชรบอก ไม่เอาค่าตัวเลย
ไม่เอาเลยไม่เอาครับ
บอกมาช่วยงานพี่เต๋าฟรี
มาให้พี่เต๋าเลย
มันน่ารักมาก
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ผมขอถ้างั้นผมขออนุญาตพูดนะครับในฐานะที่เอาเริ่มต้นอย่างนี้คือผมเป็นแฟนคลับพี่เต๋าจริงๆนะฮะคือ ผมเริ่มต้นตั้งแต่ไอวันมีซุปตาคือผมดูจริงๆนะครับแล้วก็ถึงแม้ผมขออนุญาตพูดตามความจริงตอนนั้นพี่เป็นตัวสอง
ฮะ
เป็นคู่กับพี่วุ้นเส้น
พระรอง
เป็นพระรองแต่เป็นคนที่ทำให้ผมต้องดูฉากเขาตลอดเวลาเพราะบทบาทที่เขาเล่นกับพี่วุ้นเส้นคือทำให้ผมต้องดูครับแล้วผมติดตามพี่เต๋าว่าเขาหล่อเท่มากแต่ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากขึ้นก็คือวันที่ผมได้รู้ว่าผมได้มาทำ The First Ultimate และทริปแรกของผมนะครับคือไปที่เกาะกูดกับพี่เต๋าพี่เต๋าอาจจะไม่รู้ว่าผมกรี๊ดมากแค่ไหนนะพี่
ไม่รู้
คือพี่เต๋าอาจจะไม่รู้เพราะด้วยเราที่เป็นพิธีกรไปเราก็มีมาดของเราอะไรเงี้ยนะครับไปกับพี่ไมเคิลนะครับผมคู่กันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้
ไมเคิลใช่ไหม
ต่อเรียกว่าสานฝันผมมากๆที่ได้มาทำพิธีกรให้พี่เต๋าไม่คิดไม่ฝันว่าเด็กคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับวันนี้จะได้ยืนอยู่ในงานพี่เต๋านะครับขอบคุณมากๆพี่ชายครับขอบคุณที่ชวน
ยินดีครับ
รักพี่มากนะครับผม
พี่ไอ้จ้า
ถ่ายด้วยดิ
ถ่ายด้วยนะ 1 2 3
ยังไม่ได้โพสเลยนะ
เย้
อ่ะกล้องต่อกล้องต่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเพชรหน่อยครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับเพชรตะวันนะครับผมแล้วก็ปรบมือกับพี่เต๋า STP
ขอบคุณครับไอจีอะไรฝากบอกได้เลย
ครับผมเพชรตะวันครับ PETCH ตะวัน TAWAN ครับ underscore ก็แท็กมาได้นะแท็กผมมาด้วยแล้วกันนะครับ
แท็กได้แท็กได้ใช่ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ๆครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม
ยังใครยังไม่ได้บ้างครับ ได้ครบหรือยัง
มีใครยังไม่ได้ไหม
ครบเรียบร้อยโอเคอันนี้เอาไปให้คุณพ่อ
นะครับผม
ที่บ้านให้ที่บ้าน
นะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับก็
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ถ่ายรูปรวมใช่ไหมครับตรงไหนดี
ถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวมหน่อยมุมผมว่ามุมด้านหน้านี้ก็สวยนะแต่ว่าย้อนแสงหรือเปล่า
พี่เต๋าจัดเลย